สวัสดีครับ คุณครูและเพื่อนๆนะครับ วันนี้ผมเด็กชายธีระสิทธิ์ ทองประเสริฐนะครับ ชั้นป สี่ทับสองนะครับ เลขที่สามนะครับ วันนี้ผมจะมาทำการทดลองเรื่องพริกไทยวิ่งหนีนะครับ มาดูอุปกรณ์ดังนี้เลยนะครับ น้ำเปล่านะครับ ภาชนะนะครับ พริกไทยนะครับ น้ำยาล้างจานนะครับ แชมพูนะครับ สบู่เหลวนะครับ ทีนี้เรามาเริ่มทดลองกันเลยดีกว่านะครับ ขั้นแรกครับเทน้ำลงไปเลยนะครับ ขั้นที่สองครับ ใส่พริกไทยลงไปเลยนะครับ ทีนี้ครับเราก็ลองเอานิ้วเปล่าๆครับจิ้มลงไปดูนะครับ แล้วก็จะเห็นว่าพริกไทยนั้นติดมือของเรามาเยอะแยะเลยนะครับ ทีนี้นะครับ ผมจะลองเอานิ้วเปล่าๆครับ จิ้ม น้ำยาล้างจานดูนะครับ แล้วก็เอาไปจุ่มลงในนี้นะครับ เกิดการพริกไทยวิ่งหนีนะครับ ทีนี้ผมจะทดลองเพิ่มนะครับ คือการใช้ แชมพูกับสบู่เหลวนะครับ ผมจะลองเอาข้าวตะวันครับจิ้มแชมพูดูก่อนนะครับ แล้วก็ไปจุ่มลงในนี้เลยนะครับ เกิดการพริกไทยวิ่งหนีเหมือนกันเลยนะครับ ทีนี้ผมจะใช้เป็นสบู่เหลวนะครับ ก็จุ่มลงไปเลยนะครับ เป็นการพริกไทยวิ่งหนีเหมือนกันเลยนะครับ ทีนี้สรุปการทดลองนะครับ คือเอ่อน้ำยาล้างจานแชมพูแล้วก็สบู่เหลวนะครับ เอ่อสามารถทำให้พริกไทยวิ่งหนีได้นะครับ เพราะเอ่อน้ำยาล้างจานแล้วก็แชมพูก็สบู่เหลวนะครับ มีสารลดแรงตึงผิวอยู่นะครับ ขอจบการทดลองเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ